สวัสดีครับพี่น้องแอดมินเก่ามาเชียร์ขอสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้แอดมินเก่ามาเชียร์จะพาพี่พาน้องไปเบิ่งอ่าความน่ารักของน้องดุกดิกเด้อครับผม อ่าว่าแนวทางตัวเลขงวดนี้น้องดุกดิกคาบได้ตัวใดเนาะพี่น้องเนาะครับกะคาบมาแล้วเด้อครับผม งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบห้านี่ครับผม ครับนี่น้องกับพาน้องมา พักผ่อนเนาะพี่น้องครับผม ตรงหน้า น้องดุกดิกก็ได้อ่าเดินเล่นน้ำสนามหญ้านี่ครับผม ผ่อนคลายครับผม สำหรับน้องดุกดิกพี่น้องถ้า ติดตามน้องกะจีเห็นว่าน้องกะขาบแม่นอยู่เด้อครับผม หวกวันหันขาบได้ห้าเก้าศูนย์ครับผม ตัดเลนหาเก้า เก้าหาเนาะพี่น้องเนาะเกือบได้สามตัวครับผม ครับห้าเก้าศูนย์ งวดนี้ก็ลองเอาไปเบิ่งน้ำกันเด้อครับผมว่าน้องขาบได้ตัวใดครับผม ครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับพี่น้อง ครับ อ้าวดุกดิก ว่าจังไดลูก ฮะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาว่าเป็นหยังดีครับพี่น้องเตือนเสียงประทัดครับผม อัน เพิ่นจูดไล่นกมาลงเขาเนาะพี่น้องเนาะน้องมันย่าน ครับ เดี๋ยวไปรับชมอาภาพความประทับใจเด้อครับผมที่น้องคาบเลขให้เนาะพี่น้องเนาะเป็นตัวใดครับผม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
ครับก็เห็นแต่พี่น้องคอมเมนต์มาว่าจะเห็นน้องเด็กๆกินข้าวด้วยครับว่ากินจังไดนี่ครับผมกับมีกล้วยครับผม
<laughs> ข้าวกินข้าวเด้อค่ะท่านผู้ชม เช้าเย็นบ่ต้องมายิ้มเลย ป้อนตั้งแต่ขวบหนึ่งพู้น
ครับ อันนี้กล้วยพ่อให้เป็นนั่น ปั้นแนวกินได้ครับผมนี่คือหัวหัวอาหารได้ครับผมบดมาเรียบร้อยแล้ว แม่น้ำเชี่ยบดไว้ กระเทียมมาผสมนี่นะครับน้องกับกล้วย ลำพังถ้าหัวอาหารอย่างเดียวมันสีบ่เป็นก้อนครับ ปั่นบ่เป็นก้อน กับคุณหมอก็แนะนำว่าเออกินกล้วยน้ำว้าก็ดีครับ
ปาดเอาน้ำหยอดปานว่าเฮ็ดข้าวให้ลูก อันเด็กน้อยเนาะ
ครับ
ก็อันเดียวกันเลยเนาะ
เดียวกันเลยแลบลิ้นแล้วครับผม
ค่ะกลืนน้ำลายแล้ว อายุมั่นขวัญยืนคักแท้น้อบาดนี้พ่อเอก ต้องให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ถูกเลขนำเด้อบักหล้า เก่งเก่งเว้ยจับเลขแหม โอ้เก่งคักเก่งแน่หมอนี่ ห้ามหลับ
อ้าวกินเลยบาทนี้ ได้แล้วคลุกเคล้าแล้ว
อยู่ข้างๆขวดออกนะแมว
คำแรกเอ๊บ
กึบ
อร่อยจังเลย
หวีก็เอามาไว้เด้อค่ะท่านผู้ชมกินข้าวอิ่มแล้วก็หวีผม
ครับ เอา ประมาณนี้ได้ครับผมสำหรับน้องดุ๊กดิ๊ก กินข้าว เสาแรง
กึบ
ก็มีอาหารเสริมก็คือ ต้มไก่ให้พร้อมครับผม
อันพี่น้องเพิ่นสิว่าอั่นบ่หัดให้มันแต่น้อย
โอ้ ลองเฮ็ดแล้วก็น้องเขาบ่กินนะครับผม
บ่กินค่ะท่านผู้ชมหัดทุกอย่างจนว่าเอาไปไว้อยู่คลินิกนำหมออาทิตย์หนึ่ง
คุยกับคุณหมอว่าหักดิบเลย เขาไม่กินก็ให้ให้เขาเฝ้าอย่างนั้นแหละ
หักดิบพร้อมหักดิบบาดนี้เพิ่นสิตายเดะบาดนี้
กระเพาะ
หักออกมาเป็นเลือดเป็นก้อนอุ้ย
นี่บอกไม่กินก็ไม่กิน
สรุปแล้วป้อนมาได้เจ็ดปีแล้วค่ะท่านผู้ชม ปานลูกน้อย แก้วตาดวงใจเอาค่ะพี่น้องเพิ่นอยากเห็นเนาะ
ครับ
ค่ะ
ประมาณนี้แหละครับผม ครับพี่น้องครับ หลังจากป้อนข้าวแล้วก็สิรอกินน้ำด้วยครับผม อันนี้ที่ประจำครับพี่น้อง ที่จะต้องให้น้องกินน้ำนะพี่น้องเนาะ ลุกเด้อ กินข้าวแล้วกินน้ำ ข้าวแล้วกินน้ำไม่มีอะไร ประมาณนี้แหละครับผม ตัวแรก
เอาหนึ่งสอง เอาดีๆนะลูกด้า
ตัวแรกเด้อลูกเด้อ ตัวแรกเด้อบักละไปขาบมาเร็วเด้อ รางวัลเลขท้ายสามตัว รางวัลที่หนึ่งครับ บักละบักละไปขาบเด้อลูกเด้อพร้อมเด้อ
หนึ่งสองสาม มาเลยลูก
อ้าว
ชึบ
ขาบไปแล้วครับ
อุ้ยเอาสองอันอีกแล้ว
สองตัวเลยบอก เอาบักละสองตัว เอาสองตัวง่ายๆเลย จัดเต็มเลย
เอาสองตัวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาไปเอาตัวนั้นกันเถอะ
เอา ไปเอากันได้พี่น้อง
เอาตัวอยู่ปากกันอ้ายตัวอยู่ปากอยู่พี่
ตัวอยู่ปากเลยครับพี่น้อง
เด่นออกมาแล้ว
ครับ
นี่นี่ตัวอยู่
ตัวแรก
หก
หกครับผมตัวแรกน้องดิ๊กดิ๊กขาบให้ แต่ว่าในขาบมาพร้อมกันสองตัวเนาะ เปิดมาใบแรก
ตัวตัวนี้อยู่ในปาก
ตัวนี้อยู่ในปากครับผม
เอาเอาเบิ้งตัวนั้นดูบานเถอะ
หกครับผม
หก ห้า
หกหามาอีกแล้ว
หามาอีกแล้ว
ตัวที่ เอาอีกตัวหนึ่งตัดสินเด้อครับพี่น้อง พันขึ้นก่อน ครับ หกกับหา
มันต้องหาอยู่แล้วเนาะเฒ่าที่ข่อยฝันแล้ว แม่นแล้ว เขาเก็บเลย
<laughs> เอาบักละไปมาเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับผม สาม ศูนย์ ครับพี่น้องตัวแรกหกตัวที่สองหา
ออกมาลูกออกมาบัดนี้
จับพร้อมกันครับผม
ลูกออกมา
หน้าเบิ้ง ไปเบิ้ง ตัวที่สามครับผมเพราะว่าสองตัวจับพร้อมกัน บักลา เอาอีกตัวหนึ่งเด้อลูกเด้อ
เอาอย่าฟ้าวลูกอย่าฟ้าว
ตัวหนึ่งลูกลูกไปข่าวเอาลูกวะ ได้โชว์ได้ลาบแล้วลูกอ้าวคาบเร็วๆตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
เอามาบักลาเอาตัวหนึ่ง เอาตัวเดียว
เอาตัวเดียว
เอาคือเป็นจังซั่นเนาะบัดนี้เอาไปจักตัว เอาไปสอง
สองตัวอีกแล้วพี่น้อง
อิหยังของเพิ่นวะ เอาสองกับสอง
เลขที่นี่สี่ตัวเอาสองกับสองเทียมมันซ้ำกัน
เออ
เอาพอขอในลูกมา
สองกับสองเอาตามเพิ่น
เอาขอขอไปขอขอเปิดก่อน
ขอบักลาขอ
สี่
สี่
หกห้าสี่เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งสำรองได้ครับพี่น้องเพราะว่าน้องเพิ่นขาบมาสี่ตัวครับมืองวดนี้
ห้าสี่เห็นบ่ป้ายทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์พร้อมบัดนี้
สี่อีกตัวหนึ่งลูกมาเอา เอาเป็นแนวทางอีกตัวหนึ่งลูก ลูกนะลูกนะคนเก่งของพ่อ เจ็ด
เจ็ด
ครับเลขน้องนิกความให้งวดนี้มีอยู่สี่ตัวด้วยครับพี่น้อง หกห้าสี่เจ็ดครับผม
ถ้าถ้าเพิ่นแบ่งเป็นสูตรก็คือ หกห้าเนาะกับสี่เจ็ด
ครับ ครับผม ก็บ่รู้ว่าจะสลับจังไดล่ะพี่น้อง หกห้าสี่ ห้าสี่เจ็ดหกห้า
เฮ้ยเฒ่า ดุกดิกจับให้ทั้งบนทั้งล่างเด้คันว่าจั่งซั้นน่ะ
โอ้เอาสั่นเลยบ่ลูก
คันเว้า
เทั้งสามตัวบ่
เออคันคันสิเว้า
เอาพี่น้อง ไปนั่งเบิ่งดีๆบ่าครับผม
ออกมาแม่บักละออกมาเร็ว ออกมาออกมาออกมาสิไปนอนนี่หยังออกมาออกมาจากถ้ำเร็วๆลูกเร็ว บักลามันสูนหลายมันก็เลยแบบว่า งวดนี้สิจัดให้ทั้งบนทั้งล่างหั่นนะ แม่นบ่เจ้าว่า
เออ หกห้าสี่เจ็ดอ๋อเลย เห็นไหม เอาครับพี่น้องครับ น้องดุ๊กดิ๊กกะขาบมากเลยเด้อครับพี่น้อง งวดนี้มาแปลกครับผม ขาบสองเทีย เทียแรกกะได้เลขขาบสองอันเลยครับผมสองตัวเลยก็คือหกกับห้าครับผม
อืม
ครับหกกับห้าได้ครับผมขาบที่แรกขาบเทียที่สองน้องกับขาบ พร้อมกันสองตัวครับพี่น้องสี่กับเจ็ดพี่น้อง ครับพิจารณาเบิ่งครับผม
อู้งวดนี้ให้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับแม่น้ำเชียร์ว่าชุดแรกบนชุด ชุดสองล่างวะ
<laughs>
<laughs> เอา
แต่ว่าเฒ่า อันหกห้าไปล่างได้สี่เจ็ดไปล่างได้
ครับ เบิ่งแนวทางได้ครับผม
ถ้าสมมุติว่าสี่เจ็ดอ่าบนเด้อมันไปได้ของพ่อหลวง
นี่ ครับ
บ้านหลักสิบก็สิเป็นพ่อสำเนียง
อืม
ห้ากับมันติดปลาเล็กหมดเดะนี่เฒ่าห้ากับเจ็ดติดพ่อสำเนียงพร้อม
อืมน่าสนใจ
อืม
แต่ว่า น้องดุ๊กดิ๊กนี่ที่ตามที่แม่น้ำเชี่ยเคยบอกด้วยครับผม จับย่ำในสีสีติดบนมากเยอะเลยครับผมนี่ ระวังให้ดีเลข
เออ
อาจจะเป็นชุดนี้ก็ได้ติดบนหกกับห้านี่ครับผมคือสี่พร้อม ครับบ่นับเจ็ดนะพี่น้องเนาะครับ
ค่ะ ย้านห้าสี่มันอยู่อยู่เดะเฒ่าห้าสี่บนล่างแต่ว่าพี่น้องก็ว่าห้าสี่มันออกยากออกคือเก่า
หาซี่กับเลขพี่น้องหกหานี่กับพี่น้องสี่หาหกนี่หกหาสี่นี่ก็เลขพี่น้องหมดเลยครับผม่
แม ม
หาหกเจ็ดมื้อนี่
สี่ห้าหกเจ็ดเลขพี่น้องหมด
เลี่ยงเลยครับพี่น้องเอา พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผมเป็นแนวทางเบิ่ง
ค่ะ
หัวว่าหันกับหาเก้าศูนย์ เพิ่มแต้มหนึ่ง
เอาอันบาดนี้แม่สิถามเด้อดุกดิก
ติ๊กแม่แม่เรียกลูก
ดุกดิก บักหลาสิเอาบักหลาสิเอาตัวใดบาดนี้ เอาคางใส่ให้แม่ดูบาดนี้
เอาตัวได้ลูกเฝ้าเลย
เอาเอาปากจุให้แม่จักบาทแหน่นะ สัญญากันล่ะดิสัญญากันว่าจั่งใดเอาปากจุให้แม่แหน่นะ เอาตัวใดบาดนี้ตัวใด
ตัวใดบักหลา หกห้าสี่เจ็ดบักหลามักตัวใดหลายก็มูลูก
ตัวใดนอนเฝ้ากันนะ
อะ เป็นสัญญาณบอกนะลูก
อะนอนเฝ้า
นอนเฝ้าได้ลูกแล้ว
นอนเฝ้าให้แม่กันนะ
นอนเฝ้าเลขนะลูก
เอาลิ้นออกเฮ็ดหยังวะคนอ้วนแหม ไปหาหมอก่อนนะ หาหมอก่อนนะ
ไม่ไปไม่ไป
ถ้าเอาลิ้นออกจะไปหาหมอก่อนนะ ถ้าเอาลิ้นออกจะไปหาหมอนะ อาบน้ำด้วย แม่จะพาหนูไปอาบน้ำ ถ้าหนูไม่เอาปากไปจุว่าเอาตัวไหนมา
อืม
สี่เจ็ด <laughs> ว่าหันนี่เพิ่นเอาปากจูหาเนาะ
เอา หกห้าเลยลูกว่างเลยคือมาสี่เจ็ดบัดนี้เอา
เอาปากจุมาเจ็ดเด้อเด้อค่ะท่านผู้ชมบาดนี้
โอ้น้ำเชี่ยหมายถึงหนวดบางหันนั่นปะ
งวดงวดว่าหันนี่งวดว่าหันนี่เพิ่นเอาปากจุหา
จี
กันข่อยก็เยอะคลิปก็มี
อืมหามาแล้ว
ข่อยก็ว่าหามาแล้ว <laughs>
อันนี้อันไหนนอนนี่ลูก
งวดนี้ มันก็รู้อยู่แล้วมันเฉียงมาจากนี้หาเจ็ดเนาะ <laughs>
สี่กับเจ็ด
โอ้ยขำๆเด้อค่ะพี่น้อง
ครับ
จั่งใด
ชุดแรกนะครับ ชุดสอง
เจ็ดพอสำเนียงปลาเล็กก็มาแล้ว บาดมันก็ไปจับใส่พ่อรองพ่อรองก็เลขเด็ดเลขเด่นเพิ่นก็เก้ากับสี่ เด่นค่ะเด่นล่างไว้วิ่งเพิ่นเก้ากับสี่เนาะ
อืมแม่น
เด่นล่างเพิ่นก็ สามกับสี่ตัวรองก็แปดกับสี่ สี่เจ็ดโอ้เตะเข้าโกเถอะวะ <laughs>
เอาพี่น้องเบิ่งได้อครับผมไล่เบิ่งดีๆเลข
เอาเถอะ
สี่หางนี่เอาสี่ตัวนี่
อาจารย์สุริยันฟาร์มก็มีดีสี่เจ็ดนี่
มีมีสี่เจ็ดนี่
อืม เข้าท่าแล้วเฮา
เรียกเลี่ยงกันเลยเนาะแต่เลี่ยงนะสี่ห้าหกเจ็ดแต่ว่าอันนี้เป็นหกห้าสี่เจ็ดครับผม
ค่ะ คู่แรกตัวใดเท่า
คู่แรกหกกับหาได้ครับผมขาบพร้อมกันเลยน้องดุ๊กดิ๊ก
ค่ะ
คู่ที่สองขาบพร้อมกันอีกครับผมสี่กับเจ็ด
ค่ะ เอา กะ เป็นแนวทางเนาะ
อีกครั้งหนึ่งครับผม อีกครั้งหนึ่งลูกเอาอึ๊บโอ้โหสี่
โอ้สี่ <laughs>
<laughs> ชัดเจนไหมบานนี้สี่บานนี้
ก็บอกแล้วว่าสองสี่มาติบักละ แม่
นั่น
ม
สี่มาอีกเอา
สี่มาเด้อค่ะท่านผู้ชมมันเอาพอแล้วบาดนี้เพิ่นสิใจหายแล้ว
อืม เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้สำนีเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
สำหรับแนวทางของ อ่าน้องดุ๊กดิ๊กที่พ่อแม่พี่น้องอยากจะเห็นนะครับเนาะก็ได้มาแล้วครับผม
ค่ะ
หกห้าสี่เจ็ดครับผมไปลองพิจารณา สลับตับเหรียญอ่าสลับเหรียญเบิ้งจังได้ก็ได้ครับผมเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นโชคเป็นลาภครับผมสำหรับคลิปนี้ก็
ค่ะ
ขอให้พี่ให้น้องสุขุสุขคนถูกหวยเรื่องเงินเป็นน้ำกันเด้อครับผม สวัสดีครับ ไปลงไป
เก่งมากลูกเก่งมาก
ตีกันแล้วมาสองตัวนี่อืม